เล่นกับคนดู อัพ skill ปั้นทีม รีวิวแผน อัปเดต ID หลัก และอื่นๆอีกมากมาย ฝากติดตามช่อง APPDAYS Play ด้วยนะครับ เจนันเกมมิ่งครบเครื่องเรื่อง eFootball ที่สุดในไทย มีครบจบ รวดเร็วทันใจ เปิดตลอด 24 ชั่วโมง ลิงก์เพจอยู่ใต้คลิปนี้ หรือสแกน QR Code ที่ขึ้นบนหน้าจอก็ได้ครับ เกมเปิดแล้วเจอกันอีกเช่นเคยนะครับสำคัญมากๆ อย่าลืมเข้าเกมทุกวันนะครับ เพราะว่าสัปดาห์นี้เขายังคงแจก 50 eFootball Coin เป็นรอบสุดท้ายแล้วนะครับ ก่อนที่สัปดาห์หน้าจะมีกิจกรรมใหม่ไปดูกันก่อนวันนี้มีอะไรมาใหม่น่าสนใจกันบ้าง อย่างแรกนะครับเข้ามาวันนี้โอ้โห รับรางวัลกันไปมากมายนะครับ แล้วก็ Treasure Link มาเป็นที่เรียบร้อย โอ้โห แค่รูปแบบแรกนะฮะก็น่าสนใจแล้วนะครับ เดี๋ยวค่อยมาว่ากันอีกทีนึงนะ มาเรื่องกันที่ตัวอีเวนท์ที่มาให้เล่นในวันนี้กันก่อนดีกว่านะครับ ก็แหมมากันหลายอันเลย อันแรกนะครับ เป็นการเข้าไปเล่นแข่งกับบอทนะ PFA นั่นเองนะครับผม Team of the Year นะก็สำหรับตัวรางวัลนะครับ ต้องบอกเลยว่ามันง่ายมากๆนะครับ เพียงแค่เราเนี่ยเข้าไปเล่นนั่นเองนะฮะ แต่ถามว่ามันมีแบ่งระดับด้วยนะครับเนี่ยอยากได้ระดับไหนนะครับ ซึ่งผมแนะนำนะครับ ตั้งแต่ระดับนี้เป็นต้นไป Top Player นะฮะ เพราะว่าตัวไอเทมที่เขาแจกเนี่ยที่เป็นนักเตะ Team of the Year จากพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับผมสุดยอดผู้เล่นยอดเยี่ยมแห่งปีเนี่ยมันจะมีเป็นรูปแบบของสุ่มลุ้นกับแบบดาวนะครับผมแบบดาวก็คือเราสามารถไปเลือกได้เนาะเพราะฉะนั้นแนะนำว่าให้มาเล่นระดับยากๆขึ้นไปนะครับ จะเป็น Top Player ก็ได้ซูเปอร์สตาร์ก็ได้ หรือว่าแข่งกับระดับตำนานก็ได้ เลือกเอาที่สะดวกได้เลยนะครับ แล้วก็เลือกแบบรูปดาวไปดีกว่าเนาะ จะได้เลือกนักเตะได้เต็มที่นั่นเองนะฮะ อ่ะ คราวนี้มาดูอันต่อไปกันบ้างครับ ก็ตามคาดเลยมาเป็นพรีเมียร์ลีกอังกฤษ โอ้โห เป็นรูปแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นเองนะฮะ เมื่อคืนเพิ่งแข่งกันไป เล่นได้ถึง3คะแนนเลยนะครับผม รับไปเลย 500 Football Point 30,000 GP แล้วก็สุ่มลุ้น Player of the Week ได้ฟรี 1 คนนั่นเองนะครับ วันนี้ก็จะมีประมาณนี้ที่เหลือเข้าไปเล่นกันได้เต็มที่นะครับ อ่ะ คราวนี้มาดูการเข้าไปเล่นแข่งกับคนกันบ้างดีกว่านะครับ ก็อันแรกเลย Golden Goal ยิงเข้าก่อนชนะไปเลยนั่นเองนะฮะ ก็นี่เลยครับ เนี่ยเคลียร์ครบนะฮะ รับไปเลยไอเทม 20,000 EXP อัพเลเวลนักเตะแล้วก็สุ่มลุ้นเพิ่ม booster นั่นเองนะครับ ส่วนพรีเมียร์ลีกอังกฤษมาเป็นรูปอาร์เซนอลนะ รางวัลเหมือนเดิมครับ 50 eFootball Coin แล้วก็ไอเทมอัพ skill อีก 3 อัน อย่าลืมเข้ามาเล่นกันด้วยนะครับ มาดูส่วนต่อไปกันบ้างดีกว่านะครับ ในหน้าช็อปนั่นเองนะฮะ ผมก็เรียบร้อยครับ มาให้ไล่เพิ่มเติมแล้วสำหรับตัวนักเตะอย่างตัวคามาล่านั่นเองนะฮะ ก็สามารถเล่นตำแหน่งกองกลางได้ กลางรับได้ CMF ได้ เดี๋ยวจะมีแนะนำอัพค่าพลังให้ในช่วงท้ายคลิปนั่นเองนะครับ สามารถไปรับชมกันได้นะฮะ อย่าลืมไปแลกนะครับ เพราะว่าทุกวันที่1เนี่ย eFootball Point ของเรามันจะหมดอายุไปเนาะ อย่างของผมเองเขาขึ้นแจ้งเตือนว่าวันที่ 1 เวลา 7 โมงเช้าหายไปอีก 13,500 ของแต่ละคนจะขึ้นไม่เหมือนกันนะครับ ของใครไม่ขึ้นถือว่าดีแล้วนั่นเองนะฮะ อ้าว มาดูในหน้าใช้ GP กันบ้างนะครับ ก็จะมาเป็น Erling Haaland นั่นเอง ใครสนใจสามารถไปจับจองกันได้ รูปโปรไฟล์ Haaland นั่นเองนะครับ จากการ์ด Showtime นะ แล้วก็วันนี้นะครับตัวเกมจะมีการแจ้งเตือนมากมายนะครับหลักๆจะเป็นการแก้ไขพวกบั๊กต่างๆ นั่นเองนะฮะ แล้วก็มีชดเชยให้เราด้วยเนาะ ก็สามารถไปรับรางวัลชดเชยกันได้ในรูปซองจดหมายด้านบนตรงนี้นั่นเองนะครับ เนี่ยรวมไปถึงนี่ชดเชยให้ตั้ง 100 eFootball Coin โอ้โห แล้วก็ 30,000 GP นั่นเองนะฮะ เข้ามารับกันด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยแค่เข้าเกมทุกวันเคลียร์ภารกิจเล่นกิจกรรมต่างๆ ก็รับประมาณสัก 200 แล้วนั่นเองนะครับ เอามาดูกันต่อในส่วนของตัวภารกิจ mission กันบ้างดีกว่านะครับ วันนี้ถ้าเราเข้ามานะฮะ นี่เลยอันนี้ก่อน Startup Campaign ครับ นี่ปลดล็อกเรียบร้อยเนี่ยอีก 50 อยู่ตรงนี้ เข้าไปเล่นแข่งกับคนอีก 50 เมื่อกี้อีก100บอกแล้วครับ วันนี้สบายๆ 200 รับกันไปชิวๆนะ แล้วก็ตัว Startup Campaign ตรงนี้นะครับ มาเป็นที่เรียบร้อยนะ แค่เข้าเกมเข้าไปก็รับรางวัลกันได้เลยนะครับ เคลียร์ให้ครบเพื่อจะได้รับรางวัลทั้งหมดกันไปนะ ส่วนที่มาเพิ่มเติมก็คือเข้าไปเล่น co-op นะครับ co-op ก็คือที่เข้าไปเล่นทีมละ 2 คนหรือว่าทีมละ 3 คนนั่นแหละฮะ แบบที่เล่นแข่งกับคนนั่นเองนะครับ เนี่ย โอ้โห ไม่ยากครับ เพียงแค่เข้าไปเล่นให้จบ 4 เกมจะชนะแพ้หรือเสมอก็ได้ รับรางวัลทั้งหมดบนหน้าจอไปได้เลยนะครับ เนี่ยเข้าไปเล่นรูปนี้นะ อ่ะ คราวนี้ไปดูกันต่อครับ คราวนี้ขอกระโดดมาที่ตัวแพ็คที่มาให้เปิดในวันนี้กันบ้างดีกว่า ก่อนจะไปดู Treasure Link นั่นเองนะฮะ วันนี้นะครับต้องบอกก่อนนะว่าใครที่รอคอยโค้ชใหม่จะยังไม่มีนะครับ รอกันไปต่อครับ อีกนิดเดียวฮะ คิดว่าสัปดาห์หน้าน่าจะมีนะ ส่วนแพ็คในวันนี้น่าสนใจมากๆครับ เริ่มต้นด้วย Showtime จากบราซิลมีทั้งหมด 100 คนนั่นเองนะฮะ ในนี้จะมี Showtime 3 คน เอ้ย 4 คนนะ โอ้โห แสบตามาเลยนะครับ สามารถเข้าไปจับจองกันได้ แล้วก็มีการ์ดไฮไลท์อีกมากมาย มีเนย์มาร์ในรูปแบบของการ์ด Standard Player ด้วยนะครับ ดูกันต่อครับ J League ก็มาพร้อมกันเลย มี 100 คน Showtime 4 คนเหมือนกันนะครับ สนใจคนไหนไปจับจองกันได้ โอ้โห แสบตา ฟ้าผ่าเปี้ยงๆกันเลยทีเดียวนะ อ้าว ดูกันต่อ Player of the Week นะครับ นำทัพโดย เอ็มบัปเป้นะ ปาลินยาตามคาดเลย มีบาสโตนี่ด้วยเนาะ โอ้โห เกมวันจันทร์นะครับ กดไป 5 ลูก มีเปดี้ โอ้ เปดี้มาพร้อม booster ครับ ทิมเบอร์ตามคาด ลิเวอร์พูลก็มีนะ จะเป็นตัวกาเฟนแบตนั่นเองนะครับ โอ้โห เสียดายหลายคนอยากให้เป็นน้องลิโอมากกว่าเนาะ ก็ไปจับจองกันได้ครับ ผมมีโอบาเมยองนะฮะ มีชิรูพิกฟอร์ดด้วย เดี๋ยวมาแนะนำให้ว่าคนไหนแจ่มๆกันบ้างนะครับ มีนักเตะที่มี booster ถึง 5 คนด้วยกันนะ ตัว top ค่าพลังสูงๆเพียบเลยนะครับ เอาไปกันต่อครับ ดูแล้วเนี่ยยังไม่มีในส่วนของตัวแพ็คนะฮะลีกมาเพิ่มเติมนั่นเอง แต่เมื่อกี้เลื่อนข้ามไปนี่เลยครับผม Team of the Year นะฮะพรีเมียร์ลีกอังกฤษนำทัพโดยโมฮัมเหม็ดซาลาซาลีบา อีซักนั่นเองนะฮะ ซึ่งตัวเกมเขาใจดีให้เราสามารถไปสุ่มลุ้นได้ด้วยนั่นเองนะครับ เดี๋ยวมาแนะนำอัพค่าพลังให้นะ โอ้โห รูปโคตรเท่เลยครับ 11 คนตรงนี้โหดๆทั้งนั้นนะฮะ เอายังไม่หมด เมื่อกี้มีข้างๆกันนี่ Treasure Link นั่นเองนะครับผมเฟอร์นันโด ตอเรสครับผม บาเลซี่ ลาอู ไหนดูซิ มีใครอีก ในนี้มี 250 คนนะครับ ตำนานเพียบเลย บาเลซี่ ลาอู ปาร์คจีซองนะฮะ เฟอร์โดตอเลสนะครับผม นะโลซิกี้ แล้วก็การ์ดไฮไลท์อีกมากมายนั่นเอง หลายคนอาจจะสงสัยแล้วว่า เฮ้ย ผมเริ่มตื่นเต้นแล้ว ทำยังไง ถึงอยากได้นะครับผมมาเปิดตรงนี้ ซึ่งมีระยะเวลาแค่ 2 สัปดาห์ เอาเราไปเจาะลึกกันที่ตัว Treasure Link กันเลยดีกว่านะครับ หรือว่ารางวัลแบบใหม่แบบบิงโกนั่นเอง ผมจะขอเรียกว่าแบบบิงโกแล้วกันนะครับ นี่เลยมาดูภารกิจตรงนี้กัน ดูซิว่าต้องอะไรยังไงกันบ้าง ซึ่งต้องบอกก่อนนะว่าตรงนี้เนี่ยแต่ละคนนะครับจะสามารถรับการ์ดบิงโกนะครับได้สูงสุดแค่ 4 ใบเท่านั้นนะฮะ ซึ่งใน 4 ใบตรงนี้เนี่ยก่อนจะรับตัดสินใจดีๆนะครับ เพราะว่าถ้ารับมาแล้วเคลียร์ยังไม่จบเนี่ยจะไม่สามารถรับอันใหม่ได้ หรือว่าไม่สามารถลบออกไปได้นะครับ วันนี้ทุกคนเข้ามาในตัวเกมนะฮะก็จะได้รับมาแล้วเนาะ อย่างของผมได้มาตรงนี้นะครับ ซึ่งการจะได้รับรางวัลเนี่ยเราก็ต้องเข้าไปเล่นนะฮะเคลียร์ในส่วนแต่ละอันเนาะ อย่างอันนี้ถ้าผมอยากได้ไปสุ่มลุ้นที่มีตำนานตอเลสเมื่อกี้อะครับ ก็แค่เข้าไปเล่นกับบอทเอง โอ้ยง่ายมากๆ แค่เข้าไปเล่นแข่งกับบอท อันต่อไปนะครับ เนี่ยเข้าไปยิงประตูนะฮะ ที่เล่นแข่งกับคนเนาะ โอ้ง่ายมากๆครับ นี่ แล้วก็ยิงประตูนะครับใน eFootball League ต่างๆนะฮะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมมาสรุปเพิ่มเติมให้อีกทีเนาะ พร้อมกับเจาะลึกแล้วกันว่าต้องทำอะไรยังไงกันบ้างนะครับ ในส่วนของรางวัลตรงนี้ แต่ผมต้องย้ำอย่างหนึ่งก่อนนะว่า การที่เราจะได้รับเพิ่มเติมตรงนี้นะครับ เราจะต้องเข้าไปเล่นแข่งกับคน แล้วก็สามารถเอาไปแลกเปลี่ยนกันได้ ถ้าสมมุติว่าเราอยากเอาไปแลกเปลี่ยนกับคนอื่นนะฮะ เราก็จะต้องกดนะครับผมเป็น favorite เอาไว้ด้วยนะว่าอันไหนเนี่ยเป็นอันโปรดของเรา มันถึงสามารถไปแบ่งกันไปแชร์กันได้นะครับ เอาเป็นว่ารายละเอียดมันอาจจะดูเยอะมาใหม่ยังไม่เข้าใจซับซ้อน ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมมาแนะนำให้ทีหนึ่งเนาะ เจาะลึกกันคลิปต่อไปแล้วกันนะครับ ขอไปทดลองเล่นกันสักนิดหนึ่งแล้วกันนะ เพราะว่ารางวัลมันจะมีด้วยกันทั้งหมด 3 แบบนั่นเองนะฮะ ซึ่งแบบ ที่เราเล่นกันอยู่เนี่ยแบบ basic สีน้ำเงินนะฮะ มีโอกาสได้รับนะครับถึง 89.11% แล้วก็แบบที่รางวัลใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะฮะ แบบสีเหลืองๆทองๆตรงกลางเนี่ยมีโอกาสแค่ 10% เท่านั้นเองนะครับ โอ้โห โอกาสจะได้ก็ยากใช้ได้อยู่เหมือนกันนะครับเนี่ยยังไงก็ขอบคุณที่ตามแล้วก็รับชมมากๆนะครับ อย่าลืมเข้ามายิงจุดโทษทุกวันด้วยนะฮะ เมื่อวานยิงทางขวาเซฟมา 3 วันติด วันนี้ยิงทางซ้ายไม่คิดจะกระโดดเลย มีคนบอกว่าให้สลับยิงกันคนละทาง เดี๋ยวผมลองดูซิว่ามันจะยังเซฟได้อยู่หรือเปล่านะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ สำหรับตัวคามาร่านะครับ มาในสไตล์เล่น anchorman กองกลางตัวรับส่วนสูง 184 นะครับ ผมอายุ 25 ปีนะฮะ เล่นทั้ง CMF DMF แล้วก็กองหลังได้ครับ หลังเท่ากัน เท้าซ้ายที่ไม่ถนัดนานๆทีใช้ได้ดีครับ ฟอร์การเล่นก็เอาไปเต็มที่เลย ภาพรวมก็จะมีคองบอลจากบอลสั้นโยนบอลยาว 4 ค่าพลังเกมรับ แล้วก็ความอึดแต่ 90% ได้ประมาณสัก 6 ค่าพลังนะครับ จริงๆไปปรับอีกนิดหน่อยเอาอีกสักเรื่องของการโยนบอลยาวก็ได้แต่ผมว่าประมาณนี้ก็ดีมากๆแล้วครับอาจจะใช้โค้ชเนี่ยมาช่วยเสริมก็ได้นะ แล้วก็ยังมีนะครับ skill ทั้งเรื่องของลูกโหม่งจ่ายจังหวะแรกนะครับ ช่วยเรียกฟาวล์เกมรับลูกกลางอากาศแบบจัดเต็มนั่นเองนะครับ อยากได้ 99 อาจจะต้องใช้โค้ชที่มี2 booster หรือจะกด up auto ก็ได้ครับ